สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับหมอนิ่มอีกแล้วนะคะ วันนี้จะเป็นการดูดวงในด้านความรักนะคะ ของคนที่เกิดวันพฤหัสนะคะ ประจำเดือนมกราคม 2565 นะคะ เราจะมาดูในด้านของคนที่มีคู่มีครอบครัวสามีภรรยาแล้วว่าไพ่จะบอกอะไรบ้างในเดือนนี้นะคะสำหรับคนที่มีคู่มีภรรยาอาจจะเป็นฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่เจ็บป่วยบ่อยนะคะ รู้สึกว่าเจ็บป่วยก็ออดกระแอดหรือเป็นโรคประจำตัวนะคะ ช่วงนี้ภรรยาหรือว่าสามีต้องดูแลเอาใจใส่เป็นอย่างดีคนในบ้านบุคคลในครอบครัวคนรอบข้างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแฟนกันก็ตามจะดูแลเอาใจใส่มากเป็นอย่างดี ทุกอย่างบางอย่างอะไรต้องปล่อยวางบ้างนะคะ เพราะคนเรามันมีวิบากกรรมแต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะ กรรมมันอาจจะเกิดจากการกระทำของเราก็ได้ การเจ็บป่วยในครั้งนี้หมอแนะนำให้หมั่นทำบุญนะคะ บริจาคข้าวของนะคะ ของใช้ที่เราไม่ใช้จำเป็นแล้วให้กับผู้ยากไร้หรือแม้กระทั่งการทำทานโดยการบริจาคทรัพย์สินส่วนตัวนะคะ เป็นการบริจาคในด้านการ ซื้อ ของให้โรงพยาบาลนะคะ ไปเป็นเครื่องมืออุปกรณ์การแพทย์นะคะ หรือว่ายารักษาโรคให้กับ พระภิกษุสงฆ์ที่ชราภาพก็จะเป็นการเสริมดวงในด้านสุขภาพความรักในด้านความรักของคุณได้ดีนะคะ เรื่องของร่างกายนะคะ มาดูสำหรับคนที่โสดสนิทนะคะ ว่าเป็นอย่างไรบ้างสำหรับคนที่โสดสนิทช่วงนี้นะคะ อาจจะมีคนวนกลับมาขายขนมจีบบ่อย หรือมีเพื่อนร่วมงานบุคคลรอบข้าง หรือเป็นเจ้านายเก่า คนที่รู้จักมักจีนะคะ วนกลับมาขอจีบเรา เราอาจจะอยู่ในความรู้สึกว่าขอเป็นเพื่อนไปก่อนยังไม่ตกลงที่จะเป็นแฟนกันได้ แต่รู้สึกว่ามีความรู้สึกว่ามีความสุขในเดือนนี้ไม่ค่อยเครียด ไม่ค่อยเคร่งเครียดกับความรักเท่าไหร่นะคะ รู้สึกว่าปล่อยวางมากขึ้นเลย รู้สึกสบายใจไม่กดดันกับตัวเองเลย อยู่โสดๆสวยๆแล้วรวย หรือว่าอยู่โสดๆแบบหล่อๆแล้วรวยก่อนในช่วงนี้เลยไม่เร่งรีบเรื่องความรักเท่าไหร่นะคะสำหรับหมอที่เห็นเนาะ มาดูสำหรับคนที่ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ หรือว่ายังวนกระแตอยู่นะคะ ยังเลิกไม่ได้ หรือว่ามีความสัมพันธ์รักซ้อนซ่อนเงื่อนนะคะ ในช่วงนี้มีเกณฑ์ความรักเก่านะคะ กลับมา return หรือว่ากลับมารักกันใหม่ หรือว่ามีความเข้าใจมากขึ้น เห็นอกเห็นใจกันมากขึ้น เพราะมีโอกาสคนเก่า ความรักเก่า สิ่งเก่าๆ เจ้านายเก่า การทำงานเก่าๆนะคะ ความรู้สึกเก่าๆกำลังจะวนกลับมาในเดือนนี้นะคะ รู้สึกว่าคุณเต็มใจและยอมรับมันด้วย แล้วรู้สึกว่าเราคลายเครียด เพราะว่าเราทิ้งช่วงปล่อยวางไปสักพักหนึ่งแล้วคิดว่าเราอยู่คนเดียวโสดๆแบบสวยๆหล่อๆไปแล้วสักพักหนึ่งหรือพร้อมจะเริ่มเปิดใจปุ๊บ อาจจะเป็นการตัดสัมพันธ์กับคนรักเก่าไปแล้วรู้สึกว่าเรายังรู้สึกเสียดายซึ่งกันและกัน หรือว่าเขายังมีความดีอยู่มั่งแต่จะมีการอารมณ์ร้อนหรือน้อยใจ หรือว่าขี้นอยเกินไปเลยทำให้ล้างลาหรือจบความสัมพันธ์กันไปแบบเฉียบพลันนะคะ แต่สุดท้ายก็กลับมา return หรือว่าขอคบหาดูใจหรือบางคู่บางกรณี อาจจะร้องขอแต่งงานนะคะ ขอใช้ชีวิตคู่ในการแต่งงานหรือว่าจดทะเบียนสมรสหรือจดทะเบียนกันโดยที่ไม่ได้ต้องแต่งงานเอิกเกริกก็ได้ในเดือนนี้นะคะ จะมีเกณฑ์สูง อาจจะได้สวมแหวนมั่นขอเป็นแฟนกันนะคะ หรือว่าขอความรักกันได้ในเดือนนี้นะคะ หมอนิ่มก็ขอให้ทุกท่านนะคะ มีความโชคดีในทุกๆด้านที่มุ่งหวังนะคะ ขอให้ทุกท่านการดูดวงนี้เป็นการดูดวงโดยรวมนะคะ หมอนิ่มไม่เฉพาะเจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะคะ ขอให้ทุกท่านรับแต่สิ่งที่ดีไปอะไรที่ไม่ดีไม่ใช่ก็ขอให้ทิ้งไว้ณที่นี้นะคะ ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรง คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนา ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บนะคะ คิดอะไรก็ขอให้ได้สิ่งนั้นเนาะ ขอให้หน้าที่การงานมีความเจริญรุ่งเรืองนะคะ ประสบความสำเร็จหยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองนะคะ ดูแลรักษาสุขภาพด้วยเนาะ การดูดวงเป็นการดูดวงโดยรวมนะคะ แล้วก็ขอให้ทุกท่านนะคะ ช่วยกด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดทุกคลิปการแจ้งเตือนของหมอนะคะ ขออนุโมทนาบุญด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ